อัปเดตข้อมูลข่าวสารล่าสุดเฮลั่นเลยค่ะคุณผู้ชมหลังจากที่นายจุลพันธ์อมรวิวัฒน์ให้สัมภาษณ์กับทางสื่อมวลชนนะคะเดินหน้าโครงการดิจิทัลวอลเล็ตและสามารถเติมเป็นเงินสดได้ค่ะสำหรับโครงการดิจิทัลวอลเล็ตเติมเงินหมื่นในการกระตุ้นเศรษฐกิจช่วยเหลือพี่น้องประชาชนในกลุ่มนี้บัตรคนจนหรือว่าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ 14.98 ล้านคนจะได้รับสิทธิ์ในการเติมเงินกระตุ้นเศรษฐกิจก่อนเป็นกลุ่มแรกนะคะโอนรวดเดียวจ่ายครั้งเดียว 10,000 บาทโอนตรงผ่านบัตรคนจนหรือว่าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐให้ใช้จ่ายเลยภายในเดือนกันยายนนี้ส่วนรายละเอียดเป็นแบบไหนเดี๋ยวเราไปตามเลยค่ะหากคุณผู้ชมท่านไหนที่เข้ามาร่วมรับชมแล้วนะคะอย่าลืมกดติดตามเป็นกำลังใจให้กับน้องนันด้วยอัปเดตข้อมูลข่าวสารกันเลยค่ะสวัสดีค่ะคุณผู้ชมสวัสดีค่ะคุณพ่อคุณแม่พี่น้องประชาชนทุกๆท่านนะคะก็ต้องบอกว่าเฮลั่นเลยสำหรับคนที่ได้รับสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐหรือว่าบัตรคนจนเมื่อวานที่ผ่านมากระแสข่าวโครงการดิจิทัลวอลเล็ตนะคะเป็นกระแสข่าวแล้วก็เป็นข่าวใหญ่มากเลยหลังจากที่แหล่งข่าวทางพรรคเพื่อไทยยืนยันว่าในส่วนของโครงการดิจิทัลวอลเล็ตเดินหน้าไปต่อแน่นอนค่ะและหลังจากนี้นะคะในส่วนงบประมาณที่มีการอนุมัติไปก่อนหน้านี้คืองบประมาณประจำปี 2567 นะคะคุณผู้ชมวงเงินอยู่ที่ 1.22 แสนล้านบาทจะมีการเดินหน้าเติมเงินให้กับพี่น้องประชาชนในกลุ่มเปราะบางคนที่ได้รับสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐหรือว่าบัตรคนจนก่อนอยู่ที่ประมาณ 14.98 ล้านคน 10,000 บาทค่ะเติมเงินให้รวดเดียวนะคะใช้จ่ายในการกระตุ้นเศรษฐกิจวันนี้มีคลิปเสียงของท่านจุลพันธ์อมรวิวัฒน์ด้วยเดี๋ยวเราไปติดตามค่ะ
เบื้องต้นที่มีข่าวว่าได้ส่งกลับมาก่อนนั้นยังไงคะ
มันมีหลายแนวความคิดนะครับผมคงยังไม่ตอบในประเด็นรายละเอียดอย่างที่ได้เรียนไปคงไม่ตอบนะครับแต่ในกลไกเนี่ยนะครับเรายังเชื่อมั่นว่าตัวโครงการ Digital Wallet มันสามารถเดินหน้าได้นะครับโดยรูปแบบอาจจะต้องมีการปรับเปลี่ยนนะครับในบางส่วนเพื่อให้มัน แน่นอนให้เกิดความมั่นใจที่สุดถึงแม้ว่าสิ่งที่เราทำมาจนถึงปัจจุบันนะครับประเด็นแรกเลยผมต้องเรียนว่าด้วย สิ่งที่คณะรัฐมนตรีถึงแม้จะเป็นชุด ก่อนหน้านะครับเป็นชุดที่รักษาการอยู่เนี่ยได้มีมติไปแล้วนะครับในขณะนี้ยังไม่มีคำสั่งอะไรเปลี่ยนแปลงนะครับเพราะฉะนั้นการเดินหน้าโครงการทั้งเรื่องของการลงทะเบียนทั้งเรื่องของการเตรียมความพร้อมทุกอย่างมันก็เดินหน้าของมันอยู่นะครับเมื่อสัปดาห์ที่แล้วปลายสัปดาห์ก็มีการประชุมของคณะทำงานแต่ว่าผมเองก็ ด้วยความเป็นรักษาการเราก็ให้เกียรติเราก็ยังไม่เข้านะครับแต่ก็ให้ส่วนงานราชการเขาเดินหน้าในตัวของการทำงานไปนะครับเพราะฉะนั้นใดๆก็ตามเนี่ยเมื่อไม่มีการเปลี่ยนแปลงตอนนี้เราก็เดินหน้านะครับสองก็คือเมื่อมีรัฐบาลชุดใหม่แล้วมีการแถลงนโยบายต่อรัฐสภาอย่างเป็นทางการครบถ้วนนะครับ หากจะมีการปรับเปลี่ยนอะไรเนี่ยเชื่อว่าจะเป็นการปรับเปลี่ยนที่เป็นประโยชน์นะครับแล้วก็ถูกใจกับประชาชนมากขึ้นและที่สำคัญก็ที่สุดก็คือประเด็นใดที่ยังทิ้งประเด็นที่อาจจะมีข้อห่วงใยทางกฎหมาย นะครับเราก็ต้องพยายามปรับแก้นะครับอันนี้เป็นสิ่งที่ยืนยันได้เพื่อให้โครงการเดินหน้าแล้วก็ การกระตุ้นเศรษฐกิจเนี่ยในระยะสั้นเนี่ยมันเกิดขึ้นโดยเร็วที่สุด
แ
นั่นแหละค่ะคุณผู้ชมชัดเจนนะคะ โครงการดิจิทัลวอลเล็ตยังคงจะเดินหน้าไปต่อแน่นอน คิดเห็นอย่างไรนะคะ นี่คือข้อมูลข่าวสารเรื่องราวดีๆที่นำมาฝากเลย หากชื่นชอบอย่าลืมกดติดตามเป็นกำลังใจให้นะคะ จะเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ